สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ผมเอก59 Auto Car ครับผมเราอยู่กันที่นี่ครับโชว์รูมจำหน่ายรถมือสองรถดีมีคุณภาพ 59 Auto Car Gallery สำหรับโชว์รูมของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ใกล้ๆกับตลาดปัฐวิกรณ์แค่นี้เองครับ เปิดทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะครับ สนใจรถรุ่นไหนก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ครับที่เบอร์ 094-442-6666 24 ชั่วโมงครับ มีพนักงานรอสายคุณลูกค้าอยู่แน่นอนนะครับ วันนี้ครับแน่นอนเจอผมเนี่ยมีรถสวยๆ รถดีๆ มีคุณภาพ แล้วก็ที่สำคัญนะ ราคาถูกแน่นอนนะครับ มานำเสนอวันนี้ก็มาอยู่กับเจ้าคันนี้เลย Toyota YARIS นะครับสำหรับตัวนี้ผมมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากนะครับสำหรับเจ้า YARIS คันนี้นะสำหรับชื่อ YARIS ของเขาเนี่ยก็มาจากคำสองคำที่มาผสมกันนะครับหนึ่งก็คือตัวยานะครับ ยาของเขาเนี่ยมาจากภาษาอังกฤษคำว่า yes นั่นเองนะครับ หรือว่าแปลว่าใช่นะครับ ส่วนคำว่าริสมาจากว่าชาริสที่เป็นเทพแห่งความสวยงามความหรูหราสองคำนี้มารวมกันก็เกิดมาเป็นเจ้าตัวนี้เลยครับ Toyota YARIS นะครับ ก็สำหรับคันนี้เป็นตัว Hatchback 5 ประตูนะครับ เป็นตัว 1.2G นะครับ ปี 2019 รถใหม่กิ๊บๆเลยนะครับ ใหม่แค่ 40,000 กว่าโลเท่านั้นเองที่สำคัญนะ ราคาเปิดมาเล้าๆแน่นอนนะครับ 420,000 บาทครับ ราคาเนี่ยเปิดมา 420,000 บาท จัดได้ถึง 490,000 สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับ ดูในส่วนของตัวรถกันดีกว่าสำหรับเจ้า YARIS คันนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ เป็นตัว G ตัวกระจังหน้าเนี่ยออกแบบมาเป็นตัวครีบนะครับ สีดำ piano black นะครับ ในส่วนของตัวไฟหน้าของเขาให้มาจัดเต็มนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ welcome light แล้วก็ไฟ daytime มาครบครันนะครับ ในส่วนตัวด้านล่างนะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับครบครันจริงๆ แล้วก็สวยดุดันมากๆสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กคันนี้นะก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยสำหรับตัวท็อป YARIS นะครับก็จะคือเป็นล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะครับเป็นลาย two-tone แล้วก็มีอีกนิดนึงสำหรับโตโยต้าเลยนะครับในทุกรุ่นนะรุ่นปีหลังๆมาเขาจะมีครีบตรงนี้มาให้ด้วยนะครับครีบตัวนี้มาจากตั้งแต่ไฟหน้านะครับตัวกระจกมองข้างไปจนถึงในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับ มีประโยชน์ยังไงหนึ่งก็คือ ตามหลักอากาศพลศาสตร์จัดระเบียบของอากาศที่แล่นผ่านนะครับทำให้ลดเสียงรบกวนที่เข้ามาในห้องโดยสารนะครับมาดูในส่วนของตัวด้านท้ายของเจ้า YARIS คันนี้นะครับไล่มาตั้งแต่ตัวหลังคาเลยดีกว่านะครับตัวหลังคาเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมันเป็นลอนคลื่นนะเขาเรียกว่าทาคามาเลนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวครีบตัวนี้มาช่วยในการจัดอากาศที่ไหลผ่านในส่วนของตัวหลังคาลดเสียงรบกวนแล้วก็เป็นเสาอากาศภายในตัวด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายตัวนี้สวยมากๆเลยผมอยากจะแนะนำเลยนะครับสำหรับคันนี้ด้านท้ายของเขาเนี่ยเป็นไฟท้ายแบบ LED Guiding นะครับคือเป็นท่อนำแสงในเวลายามค่ำคืนเนี่ยสวยงามมากๆสำหรับคันนี้นะครับ ในระบบของความปลอดภัยตัวนี้เขาก็ให้มาจัดเต็มจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย 7 ลูกด้วยกันนะครับแล้วก็เข็มขัดนิรภัยแบบ 3 จุดข้างหน้าแล้วก็ 5 จุดด้านหลังนะครับครบกันในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยเกี่ยวกับตัวรถเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเบรก ABS กระจายแรงเบรกช่วยแรงเบรกรักษาเสถียรภาพการทรงตัวหรือ VSA ในส่วนของ Toyota นะครับก็ให้มาครบกันจริงๆสำหรับตัวนี้นะครับมี BA ช่วยเสริมแรงเบรกในกรณีฉุกเฉินได้อีกนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะตัวนี้มีระบบ TAC นะครับ HAC ระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันนั่นเองนะครับครบจริงๆสำหรับเจ้าคันนี้ ก็มาต่อในส่วนของตัวภายในเจ้า YARIS คันนี้กันเลยดีกว่านะครับก็สำหรับภายในของเขาเนี่ยตัวนี้จะเป็นโทนสีดำนะครับเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงสวยดุดันมากๆนะครับตัวแผงคอนโซลหน้าของเขาก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกนะครับแล้วก็ตัวแผงตัวกลางนี้ก็จะเดินด้วยสีดำ piano black นะครับดุดันมากๆสำหรับคันนี้นะครับ มาในตัวของส่วนพวงมาลัยนะครับตัวท็อปเนี่ยพวงมาลัยของเขาจะเป็นลายเป็นหนังเดินด้ายแดงนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานในส่วนของตัวเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยนะครับไมล์คันนี้อยู่ที่ 47,000 โลเท่านั้นเองใช้น้อยมากๆสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ในส่วนของตัวเรือนไมล์ของเขาเนี่ยจะมีจอเล็กๆเขาเรียกว่าจอ MID นะครับแสดงฟังก์ชันการใช้งานต่างๆน้ำมันที่เหลืออยู่ระยะทางที่สามารถวิ่งได้นะครับเฉลี่ยน้ำมันเนี่ยกี่กิโลใช้ไปกี่ลิตรตัวนี้บอกหมดเลยนะครับ มาในส่วนของตัวกลางนะครับจอด้านบนจะเป็นจอขนาด 7 นิ้วนะครับจอทัชสกรีนของ Toyota ตัวนี้เล่นได้หมดเลยนะครับวิทยุ CD MP3 ต่อ AUX USB ได้นะครับต่อ Android ได้ต่อ iPhone ได้นะครับกระเถิบลงมาในส่วนของตัว Air นะครับตัว Air ตัวนี้เป็นแบบอัตโนมัตินะครับปรับอุณหภูมิได้ตามใจเราสั่งเลยนะครับเกียร์เป็นเกียร์ CVT ตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากแล้วก็รอบเดิน smooth นะครับประหยัดน้ำมันสุดๆสำหรับเจ้า CVT คันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ YARIS ตัว 1.2 Hatchback นะครับตัวท็อปเลยคันนี้นะราคาเปิดมาแล้วอยู่ 420,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคานี้พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่หารถประเภทนี้อยู่นะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเป็นคะแนนก็ดีราคาขายต่อราคาซื้อต่อก็ดีนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ฝากไว้หนึ่งคันนะครับสำหรับ Toyota YARIS ตัว 1.2G Hatchback ปี 2019 ไมล์ 40,000 กว่าโลที่สำคัญเปิดมาราคาราวๆที่ 420,000 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจหนึ่งก็คือเบอร์โทรนะครับ 094-442-6666 นะครับโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง ช่องทางที่ 2 ก็คือหน้าเพจ Facebook นะครับ 59 Auto Car Gallery นะครับกดติดตามเอาไว้สนใจคันนี้ทักเข้ามา มีเจ้าหน้าที่รอตอบคำถามท่านอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ช่องทางที่ 3 นะครับ YouTube นะครับ 59 Auto Channel นะครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ แล้วก็จะมีรถสวยๆแบบนี้มานำเสนอในคราวต่อๆไปนะครับยังไงวันนี้ฝากไว้1คันสำหรับ Toyota YARIS คันนี้นะครับ